ข้าราชการไทยเดี๋ยว
เปรี้ยวปากอยากฟังต่อ
พี่ ไม่ใช่พี่แอ้มีอะไรผูกพันกับข้าราชการบ้างไหม
ไม่มีพี่ไม่ได้เป็นข้าราชการ
แล้วพี่พี่พ่อแม่พี่น้องอะไรไม่มีเลยเหรอ
แล้วดวงพี่เป็นข้าราชการไม่ได้ เออสมัยก่อนเมื่อหกสิบปีก่อนนั้นก็เป็นนะข้าราชการกรมโลหะกิจ
ฮะมีด้วยเหรอ
กรมกรมโลหะกิจ
เออทำไมผมเกิดไม่ทันน่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นกรมทรัพยาก
อ๋อ
ร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันหางแถว
อ๋อ เมื่อก่อนเป็นแค่กรมเท่านั้นเองถูกไหมฮะอันนี้ปัจ่จุบันนี้เป็นกระทรวงแล้วก็เรียกว่าเราเรียกทราบว่ากระทรวงทรัพย์นะพูดง่ายๆนะ
ปลายไปโน่น ใช ใช่ กระทรวงทรัพย์ถูกใช่แล้วเดี๋ยวทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอีกมีนามสกุลอีก
เออ เออใช่ไหมอย่างที่ผมบอกในทอล์กโชว์ว่าตอนนี้ภารกิจของกระทรวงมันเพิ่มเติมมันถูกเปลี่ยนแปลงไป
พี่เป็นข้าราชการไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ดวงพี่พระดูให้ว่าไม่ชอบให้ใครมาครอบงำ
โอ้จริงป่ะฮะ
เป็นอิสระทางความคิด
เพราะพี่จะครอบงำคนอื่นเหรอหรือว่าไง
ว่าไม่ครอบเพียงแต่บอกความคิดได้กระเจิดกระเจิงกระจายไปเผื่อแผ่ไงไม่เก็บหรือครอบใครด้วยไม่ประสงค์ครอบใคร
อ๋อ อ๋อ เออ เออเพราะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันง่ายเลยนะดูไอ้จตุสดมใช่ไหม
สี่หมู่สี่เหล่า
เออเออ
จตุสดมกรมท่าเออแต่ก่อนเขามีนี่จตุสดมก็คือสี่กระทรวงหลัก
เออเอออ่าอ่า อ่าสี่กระทรวงหลักได้แก่ เวียงวังคลังนาอันนี้มันจำง่าย
เวียงวังคลังนา นานี่พี่ว่าเกษตรใช่ไหม
แน่นอน
คลังนี่ก็
นั่นชัดเจนก็ตรงไง
ธนาคารเอ่อเอ่อกระทรวงการคลัง
ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ไงกระทรวงการคลังไงตรงเลยเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเลยแหละใช่ไหม
เออ คลังนา
อ่าเวียงอันนี้กระทรวงมหาดไทยความมั่นคงตำรวจเนี่ยพวกนี้ไง
เวียง มหาดไทยเวียง เวียงเวียงวังล่ะ
แล้วก็ไอ้เวียงเนี่ยเมื่อก่อนก็ทหารด้วยนะ
ก็เกี่ยวกับข้าราชการส่วนส่วนทั่วไป
ความมั่นคงอ่าอ่า ส่วนวังนี่เกี่ยวกับเรื่องของยุติธรรม
ส่วนวังนี่ อ๋อยุติธรรมเหรอไม่ใช่เกี่ยวกับข้างบนไม่ใช่
ระบบยุติธรรม ไม่ใช่ก็ข้างบนด้วยไงฮะแต่เพราะข้างบนเป็นเมื่อก่อนเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช
อ๋อ เพราะนั้นข้างบนเลยสั่งการลงมาในกระบวนการยุติธรรมอ๋อ
อาจะได้อ่าก็ในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับ
อ๋ออ๋อ เวียงวังคลังนาจตุสดม
อ่าเมื่อก่อนนี้จะสุตรม
ฮะ แล้วก็แยกเป็นกรม
แล้วก็ค่อยๆถูกเพิ่มขึ้นมาจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ห้านี่เราเห็นเรื่องของ
กระท่า
ของกระทรวงนี้ขยายตัวมาเป็นสิบสองกระทรวง
เพราะท่านไปเห็น ไปเห็นการปกครองของต่างประเทศไงโอ้ท่านไปอยู่เดินทางสายยุโรปอยู่นานเลยไปเห็นความเจริญของเขาแบ่งงานออกเป็นย่อยลงไปอีก
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ่า
ก็เลยกลับมาเป็นกี่กระทรวง
สิบสองกระทรวง
อ๋อสิบสองกระทรวงข้าราชการสมัยโน้นนะ
เออ
เกือบสองร้อยปีก่อนเนี่ยนะสิบสองกระทรวงอ้าวแล้วต่อมา
อ่า ใช่ใช่ เมื่อก่อนข้าราชการมันจะเป็นตำแหน่งพวกนี้พวกพญา
อืมคุณหลวง
ใช่ไหม คุณหลวงอะไรพวกนี้ใช่ไหมอย่างหลวงเนี่ยเราก็จะคุ้นกันมานานเป็นหมื่นใช่ไหมอย่างเงี้ยไล่มาทุกวันนี้พญานี่ตอนหลังนี่ที่ใหญ่กว่าพญาก็คือเจ้าพญา
ฮ่าฮ่า หมื่น เออใช่ เจ้าพระยาแม่น้ำเหรอไม่ใช่
แม่น้ำไม่ใช่อาบอบนวดฮะใช่ไหมคือประเด็นก็คือ
เขาเลิกไปแล้ว
อ๋อ
อยู่ไม่ได้
เฮ้ยมันแยกตัวเป็นเจ้าพญาหนึ่งเจ้าพญาสอง
โควิด อ๋อเหรอ
เออแยกตัวได้อีกเพราะว่าเส้นสาย
เราไม่เถียงกับคนใช้บริการเราไม่เถียงกับสมาชิก
ไม่ใช่แบบว่าอ่านหนังสือมาเขาเขียนอย่างนั้น
อ๋ออ่านหนังสืออ๋อเล่มนั้นใช่ไหม
ทีนี้ ทีนี้มาถึงวันนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดยี่สิบกระทรวงพี่แอ้
เอามันมันสมัยพี่เป็นสสมันสามสิบเอ็ดกระทรวงนะ
ไม่ไม่ฮะ
สามสิบเอ็ดนะ
ไม่ใช่ไม่ไม่แสดงว่าเข้าใจพลาดเคลื่อนแล้วมันไม่ใช่สามเอ็ดหรอกเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องเป็นทบวงมีเมื่อก่อนมันมีทบวงมีหน่วยงานเนี่ยนะ
ทบวงทบวงยุบไปแล้ว
คือคือคือบางทีเราไปนับอย่างนี้เมื่อก่อนในสำนักนายกรัฐมนตรีมันมีเป็นเป็นย่อยๆไงบางทีเรามีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเยอะเลย
ค่ะ อือฮึอือฮึอือฮึ
เพราะมันเป็นภารกิจ
ใช่ใช่
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้เหลือสำนักนายกรัฐมนตรีอันเดียวแล้วถูกไหมฮะเพราะว่าเขาไปผูกพันนะนะ
สำนักเดียวค่ะค่ะ รวมหมดกันหมดละ
เพราะนั้นเดี๋ยวนี้เขานับกระทรวงจริงๆก็คือเอากระทรวงหลักๆเป็นตัวหลักๆจริงๆเออยี่สิบกระทรวง
เอากระทรวงหลักเหรอแต่พี่เห็นกระทรวงย่อยๆเกิดมาอีกเยอะเลยกระทรวงดิจิตอลอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในยี่สิบนี่แหละกระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะฮะเป็นเขาเรียก
เออฮะ อือฮึ
ดี อี เอส
อือฮึ
ดิจิทัลนะฮะแล้วก็กระทรวงนี้ก็ถือว่าเป็นกระทรวงที่มันถูกแยกมาคือกระทรวงทรัพยากรนะ
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่มันเป็นป่าไม้อยู่ในกระทรวงเกษตรเนี่ย
อือฮึ
ดึงออกมาเป็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้น
อือฮึ อือฮึอ่ะกระทรวงไหนได้งบเยอะ
แน่นอนกระทรวงศึกษาดิ
อาจารย์ประเดิมรัฐมนตรีใหม่
กระทรวงศึกษานี่ต้องได้งบเยอะเหตุผลก็ว่าในกระทรวงศึกษามีครูเยอะนักเรียนเยอะถูกไหมฮะมันก็ต้องงบเยอะโรงเรียนเยอะมันก็นี่มันงบเยอะอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าเป็นงบเขาเรียกว่าประจำอ่ะเป็นงบที่ต้องจ่ายเงินเดือนเงินดาวค่า
คือ
ค่าเรียนอะไรต่างๆเนี่ยนะ
fix fix cost อยู่
เออ แล้วก็ไอกระทรวงที่มันมาใหม่อีกนะฮะก็คือเราเมื่อก่อนในกระทรวงเขาเรียก กระทรวงศึกษาธิการ
นะคะ
ตอนหลังมันก็เริ่มมีทบวงมหาวิทยาลัยจำได้ไหมฮะแล้วตอนหลังก็มาจับรวมเข้าไปด้วยกันเป็นกระทรวงศึกษาธิการ
ใช่ ก็ อ่า
ตอนนี้แยกกันอีกอะ
แยกอีกแล้ว
เป็นกระทรวงศึกษาธิการซึ่งก็คือเด็กชั้นประถมจนกระทั่งถึงอนุบาลจนถึงมัธยม
แยกที่ว่าเป็นแท่งการศึกษาตอนนั้นใช่ไหมเออ
อ่า แล้วก็ตอนหลังมาเพิ่มมาเป็นเขาเรียกอวอวคืออุดมศึกษาแล้วก็นะฮะเรื่องวิจัยและนวัตกรรม
อืมนั่นก็แยกไป
ไปแยกก็คือทางด้านอุดมศึกษาทางด้านมหาวิทยาลัยอะแยกกันเลย
ค่ะค่ะ แยกละไม่เกี่ยวกับกระทรวงละ
อ่า
แล้วอีก เอกชน
ยังมีอันนี้ในนี่คือในระบบการศึกษามันมีเอกชนมันมีอะไรการศึกษาพื้นฐาน
อือฮึ
ทางการศึกษาผู้ใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะ
อือฮึ
ทีนี้ที่เราเราคุยกันก็คือว่า ไอ้ภารกิจกระทรวงมันถูกเปลี่ยน
ใช่
แต่ข้าราชการคนเดิมเปล่าพี่แอ
เออคนเดิมนะ
อ่า
คนเดิมนะ
พี่แอลลองนึกดูคนที่รับราชการเมื่อสักสามสิบปีก่อนวันนี้ยังอยู่นะ
ยังอยู่ก็ก็
แล้วเมื่อสามสิบปีก่อนกระทรวงเป็นยังไงภารกิจสมัยก่อนนี้เป็นยังไง
ก็ห้าสิบ เกือบหกสิบนั่นแหละ
อ่า
โอ้โหแล้วอยู่ช่วงห้าสิบหกสิบแล้วต้องมาเปลี่ยนงานเนี่ยนะ
เออ
มึนไหม
ก็เมื่อก่อนมันอนาล็อกเต็มรูปอะถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
จากเมื่อก่อนพี่แอจำได้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่มีถ่ายเครื่องถ่ายสำเนาไหมเมื่อสมัยก่อนเนี้ย
เออเครื่องถ่ายเอกสารซีร็อกเออ
เมื่อก่อนไม่มี
เออฮะ
เมื่อก่อนได้ใช้กระดาษเขาเรียกว่าไอ้ตัวก๊อปปี้ไงคาร์บอนก๊อปปี้อ่ะ
ใช่ carbon copy
จำได้ใช่ไหมคัดสำเนาอ่ะ
เลอะหมดมือเมอมือไม้เลอะหมดเออ
เออเราเรียกว่าคัดสำเนาถูกไหม
ใช่แล้วก็เอากระดาษก๊อปปี้รองไว้จะกี่แผ่นกี่แผ่นกี่ชุดก็ว่ากันไป
เออใช่ไหม เวลาจะเซ็นอะไรก็แล้วแต่ต้องเอากระดาษนี้ยัดเข้าไปก่อนแล้วก็แล้วก็เซ็นถูกไหมฮะ
ใช่ มือเนี่ยดำหมดอืม
อ่าใช่ไหมแล้วเมื่อก่อนจะถ่ายถ่ายเอกสารไม่มีต้องใช้โรเนียวที่
โรเนียวใช่โอ้โหเครื่องโรเนียว
พี่แอจำได้ใช่ไหมโรเนียวนะออกมาเป็นชุดเนี่ยนะ
เออใช่
มีเครื่องโรเนียวเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้สมัยก่อนเนี่ยเวลาไปติดต่อหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยนะบางทีไอ้สำเนาทะเบียนบ้านหรืออะไรพวกนี้ นะเราต้องไปไงคัดสำเนา
คัดสำเนา
เสียค่าคัดทำไมก็ไม่รู้นะฮะ
อ้าวเขาก็หน่วยงานเขามีด้วยแผนกคัดสำเนาเราต้องเสียค่าเออ
ก็ใช่ไงเราเสียความจริงเราบอกว่าเคยสงสัยมานานทำไมต้องก็ก็ต้นฉบับอยู่กับเขาทำไมเราต้องคัดด้วย
อืม อืม
ถูกไหมก็คือหาเรื่องให้เราต้องจ่ายเงินนะพูดง่ายๆนะฮะ
เออก็ไม่กี่ตังค์สามสิบตังค์
มันนั่นแหละแต่มันเยอะนะพี่แอ
เออร้อยคนน่ะสามสิบตังค์ร้อยคนเท่าไหร่อ่ะต่อวันน่ะ
เออแล้วแล้วตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นถ่ายเอกสารถูกไหมฮะ
เออก็เป็นระบบขึ้นมาอีกหน่อย
เออมีเครื่องถ่ายเอกสารแล้วก็ไม่ใช่ของเขา
เออเทคโนโลยีเข้ามาอีกหน่อย
ไปถ่ายข้างๆไปถ่ายที่อื่น
เออ เออเพราะที่นี่ไม่มีที่ถ่ายเอกสาร
ก็เสร็จเจ้าหน้าที่
เสร็จอีกอีกใบละห้าสิบตังค์เออ
ไอ้เสร็จไอ้พวกนั้นเออว่าไปบางทีเจอเข้าไปสามบาทด้วยสมัยก่อนเนี่ยใบหนึ่งนะถูกไหมฮะ
อืมติดอากรอีกนะต้องติดอากร
อ่าใช่ไหม
ที่นี้ไม่มีอากรขายเออ
ไม่มีถูกไหมฮะต้องค่อยๆมาแล้วก็ตอนหลังนี่มาขออะไรสำเนาบัตรประชาชนสำเนานั่นสำเนานี่ถูกไหมคุณจะถ่ายมาก็ก็บัตรก็คุณเป็นคนออก
ใช่
ทะเบียนบ้านก็คุณก็ทำสุดท้ายมาถึงวันนี้ระบบมันถูกเปลี่ยนแล้วไหม
เอามารวมแล้ว
นั่นก็คือเดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องมีสำเนามาแล้วต้องไม่มีแล้วควรจะต้องทำแบบนี้มาต้องนานแล้วถูกไหมฮะ
ไม่ต้องเลยไม่มี ไม่มีแล้วไง
ก็ต้นฉบับอยู่กับคุณนะทั้งหมดนะ
บัตรประจำตัวอย่างเดียว
เออใช่ไหมบัตรประชาชนอย่างเดียวถูกไหมครับ
เออเสร็จอยู่ในนั้นหมดรวมหมด
อ่า
อุ้ยกว่าจะคิดได้
ออกไปโหกว่าจะขยับตัวเข้าไปถูกไหมฮะ
ก็ใช้เวลาสามสิบปี สามสิบปีอ่ะฮะอ่ะ
นะแล้ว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 ยังไง
แล้วคนตั้งสมัยที่เข้ามาใหม่ๆยี่สิบกว่าแต่มันผ่านไปสามสิบปีก็ห้าสิบแล้วสิ
เออ
แล้วเปลี่ยนกระทรวงเปลี่ยนใหม่หมดระบบ
แล้ววันนี้มันเปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์เปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีหมดอะไรต่างๆเนี่ย
ทั้งหมด
แล้วพี่แอร์
ทั้งหมด
คิดว่าคนเหล่านี้ปรับตัวได้ทันไหม
พี่นึกไม่ออกเลยว่าเขาจะมึนและงงขนาดไหน
ใช่ไหม
ถูก
คือผมเคยเจอ
หรือต้องไปเริ่มต้นเรียนใหม่
เคยเจอข้าราชการบางคนเนี่ยนะถึงวันนี้ก็ยังเดินหลบอยู่เลยก็คือว่าพอเวลาจะต้องทำโปรแกรมโปรแกรมอะไรมันก็จะให้เด็กรุ่นใหม่มันเป็นคนทำให้
อ๋อ
ตัวแกก็ รอเกษียณอยู่เนี่ยนะ
รอเกษียณอยู่
ว้ายังตื่นเต้นไม่อยากให้มาถึงเลยแต่ต่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
ฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันต้องเข้าออนไลน์ต้องอะไรผมเครียดอ่ะ
แล้วเครียดนะ บางคนทำไม่เป็นเนี่ยเออทำไม่เป็นต้องอาศัยเด็กรุ่นใหม่เอาช่วยหน่อยสิเด็กก็งานยุ่งใช่ไหม
ทำไม่เป็นอ่ะถูกไหมฮะ เออ ใช่ไหมเออ
มันก็กลายเป็นเรื่องหงุงหงิงหงุงหงิงกันในองค์กร
และนี่คือตัวปัญหาถูกไหมฮะเพราะว่า
ปัญหาเลยค่ะ
บางทีเรามีข้าราชการที่ ที่ตนเก่าแต่ภารกิจใหม่
อือฮึ
เพราะถ้าข้าราชการปรับตัวไม่ได้มันก็เป็นผลกระทบทันทีถูกไหมฮะ
โถอาจารย์ไม่ต้องอะไรอ่ะพี่เปรียบเทียบให้เห็นเลยแค่คุณปลูกต้นไม้เนี่ยกุหลาบเนี่ยพอปักชำมันเริ่มแตกช่อเล็กๆคุณย้ายกระถางอ่ะ
เออ
คุณย้ายกระถางใหม่ย้ายดินใหม่อ่ะ
เออ เออ
เชื่อไหมว่าเหี่ยวเลยนะ
เหี่ยวเลยเหรอ
เหี่ยวเลยนะ
โอ
ให้เวลาอีกสามวันกว่าเขาจะฟื้น
้ เออมันช็อกอ่ะ
นึกถึงคนไง
เออ
เปลี่ยนกระถางเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะเติบโตเมื่อไหร่เขาจะยืนต้นเมื่อไหร่เขาจะเริ่มผลิดอกออกผลให้คุณน่ะ
เออ
จริงเลยพี่เห็นชัดเลยถ้าเอา
ชัดไหม
ต้นไม้มาเปรียบกับคนเหมือนกับคนที่ย้ายกระถางอ่ะย้ายที่ไปเรื่อยๆโอ้โหยิ่งถ้าย้ายเปลี่ยนกระทรวงเบ็ดเสร็จเลยนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
อืม อืม ใช่ไหมฮะ แล้วบางคนเนี่ยติดยึดเขาเรียกยึดติดด้วยเคยอยู่อย่างนี้เคยเป็นอย่างนี้เคยมีระบบอย่างนี้
โถก็
แล้วมันมีคำอยู่กันเขาเรียกว่าในระบบราชการซึ่งผมพูดอยู่ในทอล์กโชว์
จะหกสิบแล้วอ่ะ อืมอืมอืมใช่
ทุกอย่างมันเป็นระบบหมด
แล้วมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ
แล้วอยู่ๆจะให้ผมมาคิดอะไรสร้างสรรค์ผมไม่เอา
อาจารย์พูดให้กพฟังหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าเขามาดูหรือเปล่าวะไม่รู้เขาอาจจะไม่ได้สนใจก็
วันข้าราชการพลเรือนเนี่ยเขาต้องนะ
เออเดี๋ยวก็ต้องถ้าอะไรอะไรจะไปไปคิดสร้างสรรค์อะไรก็ไม่เอาหรอกเอามันอยู่ในระบบเท่านั้นถ้า
อ๋อวันหยุดเที่ยวเที่ยวเที่ยวกับวันหยุดเที่ยว เที่ยวด้วยกัน
นอกระบบนี่เราไม่เอา
คนละครึ่ง
เอางี้เดี๋ยว
จริงๆเนี่ยต้องไปพูดในกพ
เดี๋ยวมีมีอีกมียังมีอีกเอาไว้วันพรุ่งนี้ดูต่อ
พรุ่งนี้ ได้
เดี๋ยวเราเทปสุดช่วงสุดท้ายนี่จะเป็นช่วงของ
ก็เรื่อยๆตามกันมาไอ้เรื่องโหดๆเออไอ้เรื่องโหดๆตั้งแต่ต้นละนะทหารรัฐประหารฆ่าประชาชนในเมียนมาต่อมาก็ข้าราชการสับสนในการเปลี่ยนการดูแลปกครองเปลี่ยนงานต่อไปนี่ประชาชนเองแล้วล่ะค่ะพี่อยากเอาเรื่องไอ้เนี่ยการเป็นหนี้ของคนตอนนี้ที่เห็นข่าวอะ
ดราม่าสังคม ไอ้เป็นหนี้ไม่ว่าเนี่ยมันทวงหนี้ดิสิโหดจริงๆถูกไหม
โหดมากนะ ใช่ โหดมากนะเอาร้อยมันเป็นเรื่องเดียวกันไหมในวันนี้
ได้สิ
อือฮึ
กับเรื่องแก๊งทวงหนี้โหดกว่านี้นะมันมีไหม
เฮ้ย
อี